ถ้าพวกคุณอายุไล่เลี่ยกับผม ผมเชื่อว่าพวกคุณน่าจะรู้จักเกมที่มีชื่อว่า Plant vs Zombie เกมปลูกผักยิงซอมบี้สุดมัน ขวัญใจวัยรุ่นชาว Gen Z ที่ตอนนี้นั้นได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว และกำลังกรีดร้องให้กับชีวิตการทำงานอยู่ ไม่มีอะไรนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเกมนั้นเป็นเกมที่ดีมาก But you know what กูอะ Gen Alpha ผมเพิ่งอายุ 13 และเกิดมาพร้อมกับ Skibidi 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 Plant vs Zombie อะไรไม่รู้จัก รู้จักแต่เกม Plants vs Brainrots นี่เห็นไหมเกมวัยรุ่นก็เล่นกัน โอ้โห กระเป๋าก็วัยรุ่นสุดๆไปเลย พี่ครับกระเป๋าพี่ซื้อจากไหนหรอ นั่นเป็นคำถามที่ดีมาก ขอขอบคุณเสียงในหัวที่ไม่มีใครต้องการได้ยินด้วย ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นเจ้าของกระเป๋าพวกนี้ในราคาที่สามารถเอื้อมถึงได้ หรือเปล่ากูไม่รู้ 149 Robux สามารถจับจองเป็นของตัวเองได้แล้ว มีทั้งในรูปแบบคลาสสิกแล้วก็ในรูปแบบ art toy และที่ผมใส่อยู่ตอนนี้คือในรูปแบบ art toy หมอนี่จะเป็นมินิมาคารอฟมินิมาตลอดที่ตามคุณไปทุกเกม และจะเป็นเพื่อนเล่นกับคุณแม้กระทั่งเกมที่คุณเล่นในโหมด single player คุณจะไม่มีวันเหงานะครับ เพราะว่าคุณนั้นห้อยเขาไปด้วย เย้เดี๋ยวผมขอคุยกับจอชก่อน คุยกับจอชเลือกแคคตัสและเอา cactus seed วางไว้ตรงนี้ Oh no ผมต้องรอมันโตก่อนคุณผู้ชม โอ้ โอ้ my god แคคตัส 13 damage โอ้ นูบินีบานานีนี jeez bro โอ้เฮ้ย นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย ให้เอานูบินี่บานานีนี่มาวางไว้ตรงนี้ แล้วเขาจะ generate เงินให้กับเรา ว้าว jump on it เพื่อเป็นการเก็บเงินจัมเหรอได้ดีโอ้โหอุ้ยเกมดีนะเนี่ยเรา มันมีหนึ่งคำถามที่แทรกเข้ามาในหัวผม ผมสามารถ tap สัตว์เลี้ยงคนอื่นได้ไหมวะ เพราะมันเป็นเกมแนว steal กด E pick up E pick up E pick up no ทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the นี่คืออะไร เฮ้ย oh my god นี่กูโดน damage ไหมอะเฮ้ย กลายเป็นว่าผมแม่งฆ่าตัวไหนไม่ได้เลยอะแป๊บนึงเราถอนเงินสดออกมาก่อน ผมว่าผมจำเป็นนะครับ ที่จะต้องมีตัวพืชเพิ่มว่ะ ดูดิ มันฆ่าตัวอะไรไม่ได้เลย อ่ะล่ะ เดี๋ยวปลดล็อกแพลตฟอร์มตรงนี้มาใหม่ คุยกับจอร์จ จอร์จครับ โอ้โห สตรอเบอรี่ ในราคา 1,200 กูไม่มีหรอก ซื้อแคคตัสเพิ่มแล้วกัน ทำไมมันไม่ยอมไถอ่ะ เอาละ มันจบแล้ว มันจบแล้วพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวเจอกูไถ นี่ไงล่ะ ไปเลย ไปเลย เฮ้ย เจ๋งว่ะ โอ้มีตัวกากๆลุงนี้ผมน่าจะแบบกดไถตอนที่เจ้าหมอนี่มันมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่างมันก่อน บานานิตาดอลฟิน ดูหน่อยดิเจ้าหมอนี่อู้ ให้เงิน 62 บาทตอน 1 วิ เอาวะ จัดไปดิ จัดไปดิ ผมเอาตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแทน คาปูคาปูชิโนอาซาซิโนแล้วรู้อะไรไหม ผมพร้อมที่จะเป็น VIP ของเกมนี้ ใช่ กูอะคนดังคนสำคัญ ผมเป็น VIP ผมเอาของพวกนี้ไปขายได้ไหมวะ ทุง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 ว่าเอาไปขายหมดเลย เอ้า ขายไม่ได้เหรอ กด sell อ๋อ มันต้อง sell ตรงนี้ โอเค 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 มันต้อง sell ให้กับเถ้าแก่นะครับ sell all my brainrot ได้ไหมวะ Sell brainrot โอเค sell ไปหมดเลย ได้มา 320 เฮ้ย พวกมึงไม่ทำอะไรกันหน่อยเออทำแบบนี้ไม่ดีเลย damage เราน้อยมากเลยครับคุณผู้ชม ผมซื้อสตรอเบอรี่ก็ไม่ได้เหรอวะ ขาดเงินอีก22 บาท 22 บาทก็เอาเหรอ ใจร้ายกันเกินไปแล้ว เดี๋ยวปลดล็อกตรงนี้ใหม่ด้วยเป็นแพลตฟอร์มใหม่คุณผู้ชม อีกอย่างหนึ่งมันมีแบบที่รดน้ำต้นไม้ไหมมันขึ้นช้าซะเหลือเกินบางอย่างนะครับ มันต้องรอแบบ2 นาทีกว่ามันจะขึ้นน่ะ ถ้าอย่างนี้มันโหมันไม่มีจริงว่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้มีเกียร์ขายมีเกียร์ขายรดน้ำต้นไม้ 7,500 ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ มึงดูเงินกูด้วย โจเอลเฮ้ยโจเอลเอามาแล้วสตรอเบอรี่25 DMG เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ยเกมนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย แต่มันจะสนุกกว่านี้นะครับ ถ้าเกิด brainrot พวกนี้ก็ผมได้ทำการบุกมาที่บ้านเราแล้วก็ระเบิดบ้านเรา แล้วตัวเรานั้นตายในชีวิตจริง ความตื่นเต้นมันจะมีเพิ่มเข้ามาไง ถ้าเกิดสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น no way บรบรปะตะปิมถามว่าผมอยากได้เขาไหม no ไม่อยากได้ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะเอาของแบบกากๆพวกนี้ไปขายให้หมด ขาย brainrot เหล่านี้ ขายหมดเลยนะครับ เก็บไว้ก็ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น นี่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 ตัวเปลี่ยนชีวิตผมเลยนะเนี่ย ตัวเนี้ย ชอบมากเลย เฮ้ย แล้วมึงค้างอะไรเนี่ย เลือดมันเหลือแค่นิดเดียวก็ไม่ยอมยิงให้มันตายเนี่ย มันคืออะไรวะ พวกแกทำให้ฉันผิดหวัง Yeah, this is it, this is it. Pumpkin ซื้อมาเพิ่ม แล้วสตรอเบอรี่เอามาเพิ่มด้วย เอา pumpkin ปลูกไว้ข้างหน้า ปลูกไว้ข้างหน้า เฮ้ย มันไม่ได้เหรอ ใส่ได้สูงสุด5/5 no นั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่าสิ่งนี้หายไปเลย เพราะกูจะต้องเอา pumpkin มาใส่แทน เฮ้ย พวกมึงตีลาลาเลียลาลาเลียละตัวอะไรวะ เฮ้ย โอ้ rainbow no rainbow จ่ายเงินลาลาเลียลาลาเลียลาแบบ rainbow. Look at these guys. Oh my god. กูได้เงินมาเยอะสุดยอดเลยนะเนี่ย ดีที่กูเติม <laughs> ดีที่กูเติมทัน เอาว่ะ pumpkin กูมาละ ตัวแบกกู ระดับ epic damage 55 เองนะครับ ถือว่ากระโปงมาก ๆ เลยแป๊บนึงผมจำเป็นที่จะต้องซื้อสิ่งนี้มาด้วย water bucket เรารดน้ำต้นไม้อึบโอ้โห ไม่เยอะไม่เยอะ เอ้ย แต่ผมจะได้ตัว Legendary มาฆ่ามันให้ตายสิครับ Oh my god นึกว่าจะหลุดไปได้แล้ว You know what, you out out damage มันน้อยเกินอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อ Sunflower ระดับ Epic นะครับ แล้วก็ผมจะทำการเอาอันนี้มาปลูกไว้ มาแล้วมาละ ผมว่าผมเริ่มมาแล้วว่ะ เริ่มเท่แล้ว เริ่มเท่ขึ้นมานิดนึงละตะกี้คือแบบไม่เท่ ตอนนี้เริ่มเท่แล้ว ซื้อน้ำมาเพิ่ม เร็วเข้า รีบโตเร็วเข้า นี่ Legendary หมูเด้งเหรอ มันคืออะไร หมาดุง หมาดัง เอ้ยอูมันคืออะไรวะว่าแต่เลือดมันเยอะมากเลยนะนี่ไงล่ะ ได้หมาดังมา เฮ้ย คุณผู้ชม ผมเห็นตัว godly มาว่ะ แป๊บหนึ่ง มันเป็นอุดินดินดินดุนน่ะ แป๊บหนึ่งผมต้องกดอันนี้ซะละ ดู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 โอเค ผมได้ตัว godly มาละ เนี่ยผมได้อูดินดินดินดุนมา แม่การมี Robux มันดี <laughs> อูดินดินดินดุน oh my god ให้เงินโคตรเยอะตัวเปลี่ยนชีวิตกูเลยเอาล่ะได้เวลาที่ผมจะทำการขยาย garden ของผม เราจะได้ปลูกพืช ได้เพิ่มเติมยังไงล่ะเอาล่ะเดี๋ยวถอนเงินก่อน โอ้โห แม่ง มีตัวนี้แม่งเปลี่ยนเกมอะคุณผู้ชม ผมได้เงินโคตรเยอะ แป๊บเดียวแม่งถึงหลักแสนแล้ว เฮ้ยเนี่ยทุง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  bro เฮ้ยมันไม่มา เอ้ยมันแบ่งทางปะโททำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย Oh my god แม่งมันไม่มาอีกทางนึงเลยอะ Yeah, this is bad, bro, this is bad, this is so bad เอาละแป๊บนึง ผมเอาสตรอเบอรี่มาวางไว้ตรงนี้ก่อน ใช่ มันต้องช่วยๆกันแล้วล่ะ เฮ้ยทำไมจู่ๆเกมนี้มันก็lag แปลกๆวะ ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นวะ จู่ๆเกมนี้มัน lag แปลกๆ frame rate มัน drop อะดูดิ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เนี่ยต้องมาเล่นในเซิร์ฟวีอะถึงจะหาย lag โอเค โอเค ไม่เป็นไรเซิร์ฟวีก็เซิร์ฟวีไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้อยู่ แล้วรู้อะไรไหมสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ผมควรซื้อด้วย Starter Pack ไม่ใช่นะ ผมอยากจะได้ไอ้ Frost Blower อะไรสักอย่างหนึ่งแถมเขาให้ Dragon Fruit เรามาฟรีๆด้วย ไม่ฟรี กูเสียเงินซื้อ นี่ Dragon Fruit เลยนะ เอาวางไว้ตรงนี้ โอ้แม่งกว่าจะโตแป๊บนึง ผมว่ามันชาติหนึ่งอะแม่งกูต้องรอ restock อีก ผมรอก่อนนะ คุณผู้ชมครับ สิ่งนี้จะเป็นตัวหยุด brainrot ให้แข็งอย่างนั้นเหรอ มาไหนๆก็ไหนๆเพิ่มความมันด้วยการบวก server luck เข้าไปด้วย นี่แหละ กูเทหมดหน้าตักเลย ผมพร้อมที่จะเปิดถนนสายใหม่ไหม มา เปิดอีกอันนึงเลยก็ได้ แต่ว่ามันจำเป็นที่ต้องมีตัวแบกก่อน ซึ่งตัวแบกของผมอาจจะเป็นอันนี้ เฮ้ย กูหยิบมาผิดอันไหมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเหมือนกัน แล้วผมก็ไปซื้อของเล่นมาใหม่ด้วยนี่คือ banana กันคุณผู้ชม จะทำ damage ให้กับ brainrot 100 โอ้โหไม่มันไม่ควรซื้อมาแม่งเสียดายเงิน เฮ้ย นี่ตัว secret ว่ะ เฮ้ย มันมาตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ถ้าเกิดมันมาตรงนี้ เดี๋ยวผมจัดไปเลยคุณผู้ชม มันอึดมากๆเว้ย แต่กูมี 29 Robux ไง ดูกูมี 29 Robux กูสามารถ clickbait ได้ไหม ฉันได้ตัว secret มา Pure Skill ไม่เติมเลย โอ้โห อ่านว่าอะไรนะการัมกาการมาราโอ้ oh my god oh my god ให้เงินโคตรเยอะเฮ้ยบอรารีนะคาปูชินะแป๊บเดียวก็ตายแล้วเนี่ย เฮ้ย ดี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 บอรารีน่าผมยังไม่มีเลยอะเดี๋ยวผมรอตรงนี้restock ก่อน yes ฉันได้มาแล้วบอรารีน่าให้เงินโคตรน้อยเลย มันไม่คุ้มค่าเลยนี่หว่าปะโถเฮ้ย Oh my god บูมบูมบินีกูซี่นี่ มันยิงไหวไหมวะ Oh no คุณผู้ชมผมไม่อยากจะเติมเลยอะแต่ผมขอให้มันยิงไหวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงดิ ผมยังมีปืนนี้อยู่ เฮ้ยแป๊บนึงทำให้มันแข็งก่อนทำให้มันแข็งก่อน เร็ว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 ยิงมันให้ตาย bro กูได้มาไหมโอเค ผมได้มาแล้วบูมบูมบินี่กูซี่นี่ yes queen เอาละจะเอาตัวไหนออกไปดี เอาตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วผมก็จะใส่บูมบูมบินี่กูซี่นี่มาแทน อู้399ต่อ1วิใช้ได้ โอ้ถ้าผมดูตัว brainrot เนี่ย ผมเองก็ปลดล็อกไปได้เกือบหมดแล้วนะ เหลือแบบพวก godly แล้วพวก secret Oh my god ตาลาเลโลตาลาลาอยากได้จังเลยอ่ะ บางทีเราอาจจะเป็นที่ต้องขยายโอกาสหน่อยไหม คือแบบเพิ่มเลนส์มันเข้ามา เพื่อเป็นการขยายโอกาสที่เราจะได้ตัวหายากเพิ่มมากขึ้นคุณผู้ชม 15 นาทีผ่านไปนะครับ สิ่งที่ผมได้น่าจะมีแค่ตัว Secret ตัวเดียว อีกหนึ่งตัวบูมบูมบินี่กูซี่นี่ ตัวนี้มันคือผมได้ตามการันเตียเนี่ยเราไม่นับละกัน แล้วตัวอื่นก็ยังไม่ได้นะ ตัวที่ผมได้มี godly แค่หนึ่งตัวคืออูดินดินดินดุน <laughs> Dragon Fruit อันนี้ทำไมมันใหญ่กว่าเพื่อนวะ damage 1.2K oh my god คือเหมือนเกมเนี้ยบางตัวครับผมที่มันเป็นแบบพืชลักษณะพิเศษ damage มันจะเพิ่มขึ้นด้วยคุณเห็นไหม อย่าง Sunflower เนี่ย276 แบบธรรมดามัน 115 เองอะถ้าไหนมันแบบตัวเบิ่มๆมันก็จะแบบเก่งกว่าเดิมอะไรประมาณนั้น มันน่าจะสุ่มอะแต่เอาจริงนะตั้งแต่ตะกี้แล้วผมไม่ตื่นเต้นเลย คือมันไม่มีตัวไหนที่มันแบบกูเห็นแล้วกูแบบกูกรี๊ดอะกรี๊ดตื่นเต้นอยากได้ ผมยังไม่เห็นเลยนะเว้ย รวมถึงใน shop ตรงนี้แม่งก็restock กูไม่ตื่นเต้นเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาละบุมบุมบินี่กูซี่นี่อีกหนึ่งตัว คือผมก็มีอยู่แล้วอะคุณผู้ชม ผมไม่ได้รู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น แม่งกำลังจะตายแล้วด้วยเนี่ย เห็นปะ สู้ไม่ได้หรอกมึงอะแพ้ละกูอยากได้ตาลาเลโร่มากเลยตอนเนี้ยทำไมวะเนี่ยจู่ๆก็เกิดกิจกรรมแปลกๆ brainrot หรือว่า plant จะเกิดอาการ freeze จะแบบจะแข็งอย่างนั้นเหรอ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย มีแอนิเมชันสุดเบียวเลย <laughs> มันปล่อยอะไรวะนั่นน่ะ What the hell อ๋อไม่ได้เป็นกิจกรรมนะครับอันนี้ของฟรี โอเค มัน spoil ให้กูแล้วว่ากูได้200,000อย่างนี้ไม่ต้องดูก็ได้นะ Watermelon Mythic 1 ล้าน ยินดีต้อนรับจ้า นี่ไง มีโอกาสได้แบบ Frozen ก็ Frozen จริง ๆ ด้วย น่าจะแบบขายได้ราคาดีกว่าเดิม ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นคุณผู้ชม แต่ขายไปก็เท่านั้นมันได้เงินไม่เยอะหรอก เอาล่ะคุณผู้ชมผมคิดว่าผมน่าจะใกล้ปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายอีกหนึ่งแถวนะครับ แล้วผมก็จะทำการ ให้ Watermelon แบบโชว์โซโล่เดี่ยวๆเลยตรงเลนนี้ เอาแบบคนเดียวเลย อยากรู้มันจะโหดแค่ไหน damage 2.2K ซึ่งถ้าเทียบแล้วกับ Dragon Fruit โอ้โห damage โคตรเยอะเลยอะโอเค คุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกัน ผมถือว่าผมพอใจมากๆนะครับ กับสวนของผม สวนผมแม่งโคตรเทพเลยว่ะ นี่ไม่ได้เติมเลยนะเนี่ย เป็นเกมที่ดีมาก เป็นเกมที่ดีมาก อยากให้คุณมาลองเล่นดูสนุกดี